เรื่องดอกเบี้ยว่ากันต่อ นายกรัฐมนตรีกำลังจะไปต่อดอกเบี้ยแล้วเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยที่ไม่ลด มันก็กดกำลังซื้อ บอกต่อไปว่าไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงเพราะจุดยืนชัดเจนเรื่องลดดอกเบี้ย เดี๋ยวพูดไปจะไปหาว่ากดดันผู้ว่าแบงค์ชาติอีกเพราะท่านมีความเป็นอิสระแต่มีเสียงต่อว่า
คือท่านมีความเป็นอิสระแต่ก็ฝากเอาไว้แล้วกันว่าความเป็นอิสระไม่ใช่ความอิสระจากความลำบากของประชาชน
อืม
ท่านต้องคำนึงถึงความลำบากของประชาชนด้วย วันนี้ผมไม่ได้กดดันอะไรแล้วและผลมันออกมาเนี่ยก็ขอให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเองว่าควรจะต้องลดหรือไม่ต้องลด
นี่หมายถึงว่าที่ไม่ยอมลดเนี่ยให้ประชาชนตัดสิน
อ่า
แต่ก็ยังบอกต่อนี่ว่า
นักวิชาการเกือบทั้งหมดตอนนี้เห็นด้วยว่าต้องลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งผมเชื่อว่าถ้าลดดอกเบี้ยผลข้างเคียงทางเศรษฐกิจมันจะเป็นบวกมากกว่าลบ
ไม่อย่างยกกรณี ถ้ากลัวเรื่องค่าเงินบาทอ่อนถ้าลดดอกเบี้ยคุณเศรษฐาบอกการที่ค่าเงินบาทอ่อนนี่แหละทำให้
อ่า การส่งออกของไทยดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราพึ่งการส่งออกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี การท่องเที่ยวเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นก็แปลว่าถ้าส่งออก ถ้าค่าเงินบาทอ่อนสินค้าเราจะถูกลง สำหรับเขา
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
แต่ว่าเวลาที่เราแปลเป็นเงินกลับมาเราจะได้เงินมากขึ้น
ใช่ แปลเป็นเงินได้มากขึ้นนั่นแหละ
ค่ะ
รวมถึงกรณีท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เขาถือเงินสกุลต่างประเทศมาค่าเงินบาทอ่อนมันก็ได้เป็นเงินบาทมาก
ใช่
ก็จะทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นคุณเศรษฐาก็บอก นักท่องเที่ยวเขาไม่ได้อยู่แต่โรงแรมใหญ่ๆนะ
ค่ะหรือว่าไปเอื้อประโยชน์แต่เจ้าสัวอย่างเดียวมันยังมีเรื่องการช้อปปิ้งมากินอาหารดังนั้นทุกคนได้ประโยชน์หมดค่ะ
เชื่อว่า
มันเป็นเศรษฐศาสตร์พื้นฐานที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อไปเพราะว่าพูดมาเยอะและพูดมาพอแล้วเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่จะพูดบ้าง
อันนี้วันนี้ก็ถือว่าพูดนะเนี่ย
ประเด็นหนึ่งที่กดกำลังซื้ออยู่นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงแล้วล่ะผมคิดว่าจุดยืนของผมชัดเจนเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ เดี๋ยวก็จะหาผมไปกดดันท่านผู้ว่าอีกอะไรอีกท่านก็มีความเป็นอิสระนะครับแต่ผมก็ฝากไว้แล้วกันนะว่าความอิสระเนี่ยมันไม่ได้อิสระจากความลำบากของประชาชนด้วยนะท่านก็ต้องคำนึงถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรแล้วนะครับแล้วผลออกมาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนตัดสินแล้วกันนะครับ ว่ามันควรจะต้องลดไม่ลดนะครับนักวิชาการเกือบทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็เห็นด้วยไม่ต้องลดนะครับและอย่างที่เกิดลดไปแล้วเนี่ยผลข้างเคียงทางเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อเป็นบวกมากกว่าลบ ไม่เป็นทำให้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับทำให้ส่งออกไทยดีขึ้นซึ่งเราเพิ่งส่งออกอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับการท่องเที่ยวก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดอลลาร์หนึ่งแลกได้จะได้เป็น สามสิบห้า สามสิบหกก็เป็น สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เขาก็มีการจับใช้ใช้สอยในประเทศขึ้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเขาไม่ได้อยู่แค่โรงแรมใหญ่ๆหรือเอื้อแต่เจ้าสัวอย่างเดียวเขาก็มาช้อปปิ้งมาซื้อมาทานอาหาร ใช่ไหมครับทุกคนก็ได้ประโยชน์หมด นะครับอันนี้ก็ผมเชื่อว่าเป็นเศรษฐศาสตร์พื้นฐานนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็ก็ผมไม่รู้จะพูดไงต่อไปนะครับผมเชื่อผมพูดมาเยอะแล้วพูดมาพอแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของคนอื่นที่ต้องพูดบ้างนะครับ
นั่นฮะ แต่อีกด้านหนึ่งนะ เมื่อวานนี้บังเอิญจริงๆ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ คนไทยเราจะรู้จักดีเลย ถ้าไม่เกิดวิกฤต สี่สิบ เราจะไม่รู้จักเท่าไหร่
ค่ะ
น้องไบรท์พอจำได้ใช่ไหม
ค่ะ จำได้
วิกฤต สี่สิบ เนี่ยเราต้องกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
กู้เงินภายใต้เงื่อนไขที่ ไอ เอ็ม เอฟ กำหนดมาเลย เรียกว่าต้องบาดเจ็บล้มตายเลย ถ้าเกิดคุณจะกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ และเราตัดสินใจมีเหตุจำเป็นต้องกู้ พวกสถาบันการเงินที่มีปัญหาคุณต้องขายทิ้ง แปรรูปรัฐวิสาหกิจ ทำอะไรก็ตามที่ทำให้มันกลับเข้ามาอยู่ในร่องในรอย ณ เวลานั้น ไอ เอ็ม เอฟ จำได้ใช่ไหม อ่ะผมจะมาบอกว่าล่าสุด ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ บอกเมื่อวานนี้ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกกำลังผ่อนคลายลงเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ แต่ยังไม่ถึงจุดที่ลดลงได้อย่างเต็มที่ แนะแบงก์ชาติของประเทศต่างๆ รักษาความอิสระ อย่าไปลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปอาจจะเจอเงินเฟ้อซ้ำนั่น ไอ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
ผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่ายังไง
คริสติน่า จอร์จิวา ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยกำลังผ่อนคลายลงเร็วกว่าที่คาดการไว้นะคะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่เรียกว่าลงอย่างเต็มที่ ก็เรียกร้องให้ธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยพิจารณาการตัดสินใจอย่างรอบคอบก่อนจะลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
อืม
โดยที่เธอบอกนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อสำหรับประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว
อืม
ลดลงจาก เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้ว
อืม
แนวโน้มคือขาลง คาดว่าจะดำเนินการต่อไปในปี หกเจ็ด ก็คือแนวโน้มขาลงทั้งปีนี้ค่ะ
อืม
ธนาคารกลางในประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้าที่สำคัญสำคัญที่จะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ จังหวะและเวลาอาจจะแตกต่างกันไป
ผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าช่วงสุดท้ายนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นสองเท่าเลย
ที่ธนาคารกลางจะต้องรักษาความเป็นอิสระของตัวเอง
สงสัยแบงค์ชาติไปได้ข้อมูลมาก่อนไหม
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้กำหนดนโยบายทางการเงินของแต่ละประเทศยืนหยัดต่อเสียงเรียกร้องที่ให้ลดอัตราดอกเบี้ยก่อนเวลาอันควร
นั่น ไอ เอ็ม เอฟ ยืนอยู่หลังผู้ว่าแบงค์ชาติเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกต่อไปว่า
การผ่อนคลายก่อนเวลาอันควรอาจจะทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อครั้งใหม่ แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องเพิ่มนโยบายความเข้มงวดทางการเงินเพิ่มเติมในอีกด้านหนึ่งถ้าลดดอกเบี้ยช้าเกินไปมันก็อาจจะส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อ่ะแต่ก็ย้ำเรื่องความอิสระนี่แหละ
ความเป็นอิสระของธนาคารกลางให้ยืนหยัดค่ะ ให้ยืนหยัดต่อเสียงเรียกร้องที่ให้ลดอัตราดอกเบี้ยก่อนเวลาอันควร
อืม อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองถามดีกว่า
นี่ไง
ท่านผู้ชมอะไรนะ
คือบอกว่า
อืม
ในแต่ละประเทศเนี่ยค่ะมักจะมีความพยายามจากฝ่ายการเมืองกดดันให้ธนาคารกลางดำเนินนโยบายตามที่ฝ่ายบริหารต้องการ
โจไบเดนก็เหมือนกัน
ออกมากดดันธนาคารกลางสหรัฐอยู่บ่อยครั้งให้ลดอัตราดอกเบี้ย
อ่ะท่านผู้ชม คือ เดี๋ยวมีโอกาสถามดีกว่า ถามยังไงดี อ่าท่านคิดว่า อ่า ควรจะลดดอกเบี้ยไหม ธรรมดาไปไหม ท่านเห็นด้วยกับใคร
อ่าระหว่าง
นายกหรือผู้ว่าแบงค์ชาติ
ค่ะ
ดีไหม
ได้ลองดูไหมคะ
ฮะ
<laughs>
หรือจะถามว่ายังไง อืม อืม คือมุมคุณเศรษฐาก็อย่างที่บอกไป
อืม
แบงค์ชาติก็บอกก่อนหน้านี้ว่า มันก็ได้ตามศักยภาพพอสมควรแล้วตอนนี้มีปัญหาเรื่องโครงสร้างลดดอกเบี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดผลทันทีอย่างที่คาดหวังใช่ไหม อ่ะมันก็เป็นข้อถกเถียงกันยาวนานแต่ มาดูศูนย์วิจัยเศรษฐกิจแบงก์ไทยพาณิชย์มองว่าเอาละเมื่อวันที่สิบไม่ลด แต่กนง.แบงก์ชาติยังมีโอกาสลดดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้ ซึ่งยังเหลือเวลาปีนี้อีกต้องแปดเดือน
ค่ะ เดี๋ยวประชุมครั้งหน้าคือ สิบสอง มิถุนายน
อ่าก็คาดว่า คือแม้รอบการประชุมนี้คือเมื่อสิบเมษายนกนง.จะมีมติคงดอกเบี้ยก็คือไม่ลดดอกเบี้ยนโยบาย
แต่มติไม่เอกฉันท์นะคะแล้วก็ไม่เอกฉันท์ติดต่อกันเป็นครั้งที่สองแล้วด้วย
คือห้าสองเท่าเดิมเลย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณ
การเปลี่ยนทิศทางดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าค่ะ
อืม
คือถ้าพิจารณาผลการประชุมในอดีตเนี่ยก็พบว่ากนง.มักมีมติไม่เป็นเอกฉันท์ต่อเนื่อง
อืม
เพื่อส่งสัญญาณต่อตลาดการเงินก่อนจะเปลี่ยนทิศทางอัตราดอกเบี้ย
อ่าก็ถือเป็นการส่งสัญญาณ
อ่าเหมือน เหมือนส่งสัญญาณออกมาก่อนว่าเดี๋ยวอาจจะมีการลดนะเพราะมีเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยค่ะ
และนอกจากนั้น
การประชุมครั้งนี้กนง.ยังสื่อสารเน้นปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจที่กดดันให้ศักยภาพเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำลง
อืม
ประกอบกับกรรมการเสียงส่วนน้อยเห็นว่าควรปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้สอดคล้องกับศักยภาพเศรษฐกิจที่ต่ำลงจากปัจจัยเชิงโครงสร้างดังกล่าว
อืม อืม ครับ
และจะช่วยบรรเทาภาระของลูกหนี้ ทำให้ทาง เอส ซี บี นะคะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของไทยพาณิชย์เขามองว่ากนง.น่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมครั้งต่อไปเดือนมิถุนายน
แล้วบอกด้วยว่า
จะลดอีกครั้งหนึ่งด้วยในช่วงการประชุมเดือนสิงหาคมค่ะ
เพราะ
ดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันอยู่สูงกว่าระดับที่สอดคล้องกับศักยภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ปรับลดลง
กรุงไทยคอมพาสหรือศูนย์วิจัยเศรษฐกิจแบงก์กรุงไทยเมื่อวานนี้ออกรายงานประเมินเหมือนกัน
ประเมินการคงดอกเบี้ยของกนง.ในครั้งนี้ค่ะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มเติบโตได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตจะเป็นปัจจัยกดดันทำให้กนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้สู่ระดับ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อ่ะก็จะมองสอดคล้องกับทาง เอส ซี บี ใช่ไหม เอส ซี บี บอกลงสองครั้งถ้าลงครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า ก็เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม
เหตุผลของทางกรุงไทยก็คือแม้ว่ากนง.จะระบุว่าเศรษฐกิจสามารถขยายตัวเร่งขึ้นที่ สอง จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด แล้วก็พอปีหน้าปี หกแปด จะขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจก็ถือว่ายังเป็นระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นประเด็นเศรษฐกิจซึ่งนับวัน ถกกันอย่างนี้ก็ใกล้ตัวขึ้นมาทุกทีดีถูกไหม ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเรื่องดอกเบี้ย ท่านผู้ชม